พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอให้พี่ไพ่เลือกคุณนะคะ คนที่ผ่านมาดูคลิปนี้คุณถูกเลือกแล้วนะคะ พี่ไพ่ดึงคุณมาให้มาเจอคลิปนี้ ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ พี่ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า ในเมื่อพี่ไพ่เลือกคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้แล้ว พี่ไพ่อยากจะบอกเขาว่าอะไรคะ อยากจะบอกกับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ว่าอะไร ในเมื่อเลือกเขามาดูคลิปนี้ อยากบอกว่าอะไรคะ ขอให้บอกให้ชัดเจนแม่นยำนะคะ พี่ไพ่พลังงานสดๆนะคะ โอเค พี่ไพ่เลือกคุณแล้วก็อยากบอกอะไร โอ้โห ขอบคุณที่เลือกนะคะ พี่ไพ่ขอบคุณที่เลือก ที่ทุกคนที่ผ่านดูคลิปนี้ พี่ไพ่เลือกคุณ พี่ไพ่จะบอกว่า คุณจะมีความสุข คุณจะมีการกินดีอยู่ดี มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์10เหรียญแม่หมอได้บ่อยมากเลยนะ พลังงานคนที่มาดูคลิปแม่หมอเนี่ย ถ้าดีดขึ้นฟีดนะคะ คุณเป็นคนที่วาสนาดีนะ เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีชะตา เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีครอบครัวที่ดี มีคู่ที่ดีแน่นอนนะคะ เป็นคนที่อยู่ดีกินดีอ่ะ วาสนาคุณดี คุณมีคู่ที่ดี คู่ที่มีฐานะนำพาคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริงอะนะคะ การกินดีอยู่ดีที่สุดของความรวยอ่ะ ที่สุดของครอบครัว ที่สุดของความสุขกายสบายใจแน่นอน10เหรียญคุณเห็นไหมเหรียญใหญ่มาก แล้วก็มีสามีที่ดูแลเอาใจใส่คุณ support คุณมีความสุขอ่ะครอบครัวคุณจะมีความสุขอ่ะนะคะ คุณอ่ะจะมีชีวิตที่ดีจริงๆอ่ะนะคะ พี่ไพ่เลือกคุณมาดูคลิปนี้ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ อยากบอกอะไรอีกคะพี่ไพ่ใครโสดเตรียมตัวลงหลักปักฐานได้เลยนะคะ คุณจะได้เจอคู่ที่มีฐานะ คุณอยู่ดีกินดีแน่นอน คุณเป็นคนที่มีวาสนานะวาสนาคู่ดีมาก โอ้โห โอเค ยังไงก็ได้เจอกัน เพราะว่าคุณมีด้ายแดงของคุณนะคะ คุณมีด้ายแดงของคุณ สี่ดาบผูกติดกันมาหลายภพหลายชาตินะคะ เห็นไหมเนี่ยสี่ดาบคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขนะแม่หมอว่าเป็นชีวิตที่ สงบสงบสงบมีความสุขกายสบายใจแน่นอน คุณมีด้ายแดงผูกกันมาหลายภพหลายชาติเห็นไหมคะเนี่ยคุณจะได้เจอคู่ของคุณครอบครัวของคุณนะในเร็วๆนี้แน่นอนอะ เพราะว่ายังไงก็ได้เจอกันเพราะว่าด้ายแดงผูกพันกันมาหลายภพหลายชาติเห็นไหมคะเนี่ยเป็นหัวใจและผูกพันกันมาหลายภพหลายชาติยังไงก็ได้เจอกันคู่นะคะพี่ไพ่บอกพี่ไพ่ถึงเลือกคุณมาให้คุณได้รับรู้ว่าคุณมีด้ายแดงที่ผูกต่อกันมา มีครอบครัวที่ดีแน่นอนอะไรอีกคะ จัสมินโอ้โหจัสมินนี่แน่นอนนะคะ ได้รับข่าวดีแน่นอนอ่ะแม่หมอว่าบางคนอ่ะ คุณอ่ะก่อนหน้านี้คุณก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เคยผ่านความรักมานะแม่หมอว่าผ่านความรักที่เจ็บปวดผ่านความรักที่ไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ยแต่จัสมินนะคุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะดูแลตัวเองทั้งกายทั้งใจได้อะแล้วก็แม่หมอจะบอกว่าคุณมีคู่บุญคู่บารมีนะ เขาเรียกว่าอะไรอะคู่ชีวิตนะคู่ที่ ทำอยู่กันมาหลายภพหลายชาติจริงๆนะมันเป็นคลิปที่สอดคล้องกันมากๆอ่ะคู่ที่ศีลเสมอกันน่ะอาจจะเป็นคู่กันมาหลายภพหลายชาติเป็นด้ายแดงที่ผูกพันกันมานะคุณจะมีข่าวดีแน่นอนนับจากนี้ไปคุณจะได้เจอคู่เจอครอบครัวของคุณจริงๆนะพี่ไพ่บอกอะนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ดีกินดีแน่นอนความสุขทั้งกายทั้งใจอะนะคะครอบครัวที่เป็น safe zone ที่ดีให้กับคุณอะ เปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอน The Tower ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนแบบปุบปับฉับพลันนะ The Tower คือการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะ แบบว่ามันมาเร็วแบบว่าเราตั้งตัวไม่ติดอะว่าเราจะได้เจอคนคนนี้อะนะคะมาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบไม่คาดถึงไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นอะแต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆอะเห็นไหมเขาอยู่ตำแหน่งเดียวกันคุณจะได้เจอคู่จริงๆอะนะคะ รวดเร็วทันใจอะนะคะคุณชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง transform แน่นอนคุณเห็นผีเสื้อไหมอะ transform ไปสู่ชีวิตที่ดีมากๆเลยอะ ใครที่เคยผิดหวังมานะเคยผิดหวังเสียใจมาไม่สมหวังนะไม่ชัดเจนในความรักโดน ทำให้เสียใจอะไรอย่างเงี้ย คุณมีคู่คุณมีด้ายแดงนะมีครอบครัวที่ดีด้วยโอ้ my god ขนลุกมาตั้ง10 เหรียญ10ถ้วยเราสับกันสดๆพลังงานสด จากมือแม่หมอแน่นอนนะพี่ไพ่เลือกคุณ คุณเป็นพลังงานที่มีวาสนาดีจริงๆวาสนารักคุณดีจริงๆอ่ะคุณจะมีคู่ที่แบบ ครบจบในคนเดียวกันอ่ะเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีเงินทองอ่ะ10เหรียญแล้วก็10ถ้วยอ่ะไพ่ดีมากๆอ่ะแล้วก็คุณจะมีความสุขอยู่ดีกินดีมั่งคั่งร่ำรวยมีครอบครัวที่อบอุ่นมีสามีที่ดีมีสามีที่ดีมีภรรยาที่ดีบางคนอ่ะถ้าต้องการมีลูกคุณจะมีลูกไปด้วยกันนะถ้าไม่ต้องการมีลูกคุณจะมีสัตว์เลี้ยงดูแลไปด้วยกันอ่ะคุณจะมีความสุขอ่ะคุณจะกินอิ่มนอนอุ่นสุขกายสบายใจอ่ะ มีบ้านเป็น safe zone ที่มีความสุขอ่ะนะคะโอ้โห เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแน่นอนไม่มีเหตุบังเอิญนะคุณมาเจอคลิปนี้ เรามาเจอกันนะเราเป็นคนที่ศีลเสมอกันนะคะพี่รับพี่ไพ่ดึงคุณมาด้วยให้คุณมาเจอคลิปนี้นะคะพี่ไพ่ เลือกคุณจริงๆนะคะคุณจะมีชีวิตครอบครัวที่ดีมีคู่ที่ดีนะมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนนะคู่ศีลเสมอกันด้ายแดงโอ้เมื่อกี้ Wheel of Fortune ขึ้นมาพลิกออกมานะเอานะคะเอาดีกว่าเห็นไหมคะคุณจะอยู่เหนือทรัพย์สินเงินทองอ่ะโชคคุณมีวาสนาดีจริงๆนะคะคุณจะได้เจอปาฏิหาริย์รักวาสนารักแล้วก็ความโชคดีในชีวิตคุณจะมีทรัพย์สินเงินทอง เนี่ยอยู่เหนือทรัพย์สินจริงๆอ่ะนะคะคุณจะมีชีวิตที่ดีอ่ะคุณเป็นคนที่มีวาสนาที่มั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็มี destiny คู่ครองที่ดีอ่ะคู่บุญคู่บารมีหลายภพหลายชาติอ่ะนะคะคุณมาเจอ reunion กันในชาตินี้คุณจะมีความสุขคุณจะมีแต่ความโชคดี มีชีวิตที่ดีอ่ะนะคะเป็นปาฏิหาริย์จริงๆอ่ะนะคุณได้เจอคู่คนคนนี้อ่ะนะคะ ได้แต่งงานเป็นครอบครัวแล้วก็มีทรัพย์สินมีเงินทอง มีที่ดินมีบ้านมีทุกอย่างในชีวิตอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือกินเหลือเก็บแน่นอนนะขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่งค่ะพี่ไพ่ อยากบอกอะไรเลือกเขามาแล้วอยากบอกอะไรอีก ความมั่นคงทางด้านการเงินนะคุณมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสแต่งงานสูงมากๆนะแม่หมอว่าคุณได้เจอกับคนคนนี้ทำงานทำเงินไปด้วยกันนะ คนคนนี้อยู่ในสังคมที่ดีอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นนักธุรกิจคุณได้3เหรียญอะคุณมีโอกาสได้ตกลงปรงใจแน่นอนถึงขั้นเป็นแต่งงานจริงๆอะนะแม่หมอว่านะต่างคนต่างพาไปเจอครอบครัวของตัวเองพาไปเจอสังคมของตัวเองพาไปเจอเพื่อนๆของตัวเองอะนะคะทำธุรกิจด้วยกันหาทำเงินทำทองไปด้วยกันอะนะคุณจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆโอเคขออีก ใบสองใบนะคะแม่หมอแบบชอบพลังงานสดๆนะแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันอะนะคะแล้วพลังงานดีๆความรักแน่นอนนะความรักที่เป็นเหมือนแบบว่า ความรักที่หนึ่งถ้วยความรักที่มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันอะนะคะมาอยู่แล้วมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์คุณเห็นไหมเติมความสุขให้กันเติมอะไรแบบความกระชุ่มกระชวยให้กันและกันนะเป็นความรักที่ดีอ่ะเป็นคู่ก็เรียกว่าคู่บุญคู่บารมีคู่ชีวิตนะคะแม่หมอว่าเป็นความสุขมากอ่ะความรักที่ดีแล้วก็แม่หมอจะบอกว่าเป็นคนใหม่นะคะเป็นคนใหม่เพราะว่าไพ่ใบนี้หนึ่งถ้วยคือเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาให้แน่นอนนะคะเป็นคู่แท้นะคุณจะได้เจอความรักที่ดีอ่ะความรักที่มีความสุขมันเป็นเหมือนของขวัญจากจักรวาลจริงๆอ่ะนะคะพี่ไพ่เลือกคุณให้คุณมาเจอคลิปนี้บางคนจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะการโอกาสใหม่ๆที่ดีอะไรเงี้ยอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนนะในบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรอีกคะขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่งนะคะยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่ง พี่ไพ่อยากบอกอะไรเลือกคุณและอยากบอกอะไรกับคุณอีกโอเค Devil ยังไงก็ได้เจอกันนะคนคนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้ผู้ชายที่เห็นไหมมีซิกแพคนะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์เป็นผู้ชายที่คลั่งรักคุณมากๆอ่ะเข้ามาแบบว่าดูแล support คุณแน่นอนหล่อนะแม่หมอว่าผู้ชายคุณก็ได้เจอผู้หญิงที่สวยแบบดูแลตัวเองชอบออกกำลังกายผู้หญิงที่ healthy อ่ะแม่หมอว่าความรักของคุณนะที่คุณจะได้เจอเป็นความรักที่ healthy นะแม่หมอว่านะผู้หญิงก็ได้เจอผู้ชายที่ handsome แล้วก็หลงใหลกันมากๆอ่ะนะคะแม่หมอว่าเป็นความรักที่ลงตัวนะเป็นความรักที่ คุณอาจจะเจอกับเขาแบบว่าเป็นความรักที่ดูแลสุขภาพกันทั้งคู่คุณก็อาจจะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพชอบออกกำลังกายมีเสน่ห์นะแม่หมอว่าคุณอะนะคะคุณจะมีชีวิตอิสระบางคนอาจจะเดินทางไกลท่องเที่ยวก็ได้นะคะมีความสุข มีความสุขในบางคนอ่ะอาจจะมีแฟน ทางไกลนะอาจจะมีแฟนทางไกลคุณจะมีความสุขอ่ะคุณจะมีความสุขเริงร่าเหมือนเด็กแม่หมอว่าคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์จริงๆอ่ะนะคะคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์10 ดาบอ่ะชีวิตคุณเหมือนเริ่มต้นใหม่มีชีวิตที่ดีอ่ะแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์อ่ะคุณจะมีความสุขนับจากนี้อ่ะคุณจะมีชีวิตที่ดีนะแม่หมอว่านะมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์อ่ะคุณเป็นคนที่เก่งนะผ่านมาได้ทุกอย่างไม่ว่าที่ผ่านมาจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความรักที่ทำให้เสียใจคุณผ่านมาได้คุณเป็นคนที่เก่งมากๆเป็นคนที่ พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะเป็นคนที่เก่งอ่ะต่อจากนี้ไปคุณจะมีความสุขคุณจะมีอิสระในทุกเรื่องอ่ะอิสระทางด้านการเงินอิสระ ในด้านการงานอะนะคะ อิสระทุกอย่างอะบางคนได้เดินทางท่องเที่ยว เดินทางไกลในประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้ มีชีวิตที่มีความสุขอะอยู่เหนือ เงินทองทรัพย์สินนะมีอิสระนะ หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความโศกเศร้าเสียใจ จะเจอคู่ที่ดีอ่ะคู่ที่มาพร้อมกับเงินทองมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์คู่ที่มีด้ายแดงผูกพันกันมา ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะไพ่พี่ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีแบบดีเลิศประเสริฐศรีอะและเปลี่ยนชีวิตคุณไปแบบปุบปับฉับพลันอะนะคะ คนคนนี้เข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ รักที่ทำให้คุณมีแต่ความสุขนะ มีกินดีอยู่ดีมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ก้าวไปสู่เส้นทางที่สว่างไสวนะ มีอิสระในทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณ รับเอาไปได้เลย ไม่มีเหตุบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้ พี่ไพ่เลือกคุณนะคะ คุณจะได้เจอคู่ที่ดีแน่นอน โชคดีค่ะ